In the blue water of the South China Sea and beyond, sail a warship that is turning head from Tokyo to Washington. It's not American, it's not Russian, it's Chinese, and it's not just a destroyer, it's a statement. This is the Type Haha, the pride of the People's Liberation Army Navy, and arguably one of the most powerful surface combatants afloat today. Welcome to Bangkok Battletech, I am your host, and today, เมื่อได้วิ่งดิฟอินทูเดอะสตีลฮาร์ดออฟจีน่าส์มาริทามโดเมนนส์สตรัทติจีเดอะไทศูนย์ห้าห้าเรนายคลาสเดสตรอยเลอร์เดอะไทศูนย์ห้าห้าเดสตรอยเลอร์อัลโซโนนแอสเดอะเรนายคลาสไกด์มิสซิลเดสตรอยเลอร์อีสจีน่าส์มอสแอดวานซ์เซฟเฟซวอร์ชิปทูเดทออฟฟิเชียลีคลาสสิฟายแอสเอเดสตรอยเลอร์ไบเดอะพลีนาวีบัดแม็กโนมิสเทคไบดิสเพลสเมนต์ไฟฟ้าพลังงานและอิเล็กทรอนิกส์ซับซิสติเคชัน The Type th 055 is what many Western analysts would call a cruiser. First launched in 2017 and entering active service by 2020, the Type th 055 represents China's push to create a blue-water navy capable of competing and potentially dominating in any theater. Let's talk stats. The Type th 055 displaces 12,000 to 13,000ตั n s full load. t a s k bigger than the U.S. นาวีอะไลเบอร์คลาสเดสต์รอยเออร์แอนด์เอลลี่แมชชั่สเดอะไซต์ออฟเดอะไทคอนเดโรกาคลาสครูเซอร์ชีมิชเชอร์หนึ่งร้อยแปดสิบเมตรลองแฮสเอบิมออฟยี่สิบเมตรแอนด์แคนครูสแอดเอทอพสปีดออฟอาราวสามสิบนอตแบงทูเฮอร์คอมบินเอตแก๊สแอนด์แก๊สโปรพาวชันโอซีโอจีเอจีซิสเต็มฟอร์โดสออฟยูแอนฟามิเลียดิสเซตอัพอินคลูดโฟร์คิวซีสองร้อยแปดสิบแก๊สทูบีนดิลิบเรียงเอวอร์ปปิ้งหนึ่งแสนห้าหมื่นชาร์ฟอสต์ทาวเวอร์ More than enough muscle to keep pace with China's growing aircraft carriers flight group now here's where things get serious the type 055 feature a 112 cell vertical launch system split between 64 cell forward and 48 cell aft these cells are universal meaning they can carry a variety of missiles the h h q 9 long range surface to air missile for area air defense the Yj18 anti ship cruise missile Comparable to the Russian Kalibr or US Tomahawk, the CJ10 Land Attack Cruise Missile g i v i n g i t deep strike capability, and even the YU8 Anti-Submarine Missile for undersea warfare. With this loadout, the t h a i 055 is a multi-role killer, equally comfortable hunting submarine, defending against enemy aircraft, or launching precision strikes against land targets. Firepower's one thing. บัตวอตแมกเดอร์ไทโซ่ห้าห้าโซฟอร์มิดเดิเบิลอีสอิทอิเล็กทรอนิกวอร์ฟแวร์สวีทแอนด์เซนเซอร์ซิสเต็มเดอร์ชิปยูเซสเดอร์ไทสามร้อยสี่สิบหกบีดรากอนไอเอเอสเอรดาเอพาวเวอร์ฟูลเฟสอารีรดาซิสเต็มคอมเพรเทเบิลทูเดอะยูเอสอีจิสเอสพีวายหนึ่งดีวิดสามร้อยหกสิบดีกรีคาบูราร์ชอีทแคนแทรคหุนเรทออฟตากเกตแอดวานซ์แอดดิสแตนซ์เอ็กซิเดนซ์สี่ร้อยห้าสิบกิโลเมตรอีทอัลส์โอลอินคลูดวอร์รี่เอเบิลเดฟโซนาแอนด เอฟฟูอิเล an ็กทรอนิกส์เคาน์เตอร์เมชเชอร์สวีดแอนด์แอนติเกรเต็ดมาสเตอร์รีเดียลริดดาร์ด์ครอสเซ็กชันอินชอร์เดอะไทศูนย์ห้าห้าไอเอ็นจัสเอบรูเซอร์อิทส์เอสมาร์ทไฮเทคพรีเดเตอร์วิดไอเอียร์แอนด์คลอว์แอครอสเอเวอรี่โดเมนออฟนาวเวลวอลเฟอร์ไชน่าดิฟนิ่นบิลเดอะไทศูนย์ห้าห้าอินอิโซเลชันอิทส์พาร์ตออฟเอมัชลาร์เกอร์วิชันเดอะแพลนเฮสอัลเรดีล่า unched เอไทศูนย์ห้าห้าเอสวิดมอร์รูมอยทูบีอันเดอร์คอนสตรัคชัน ดีสเดสเตอร์เรียร์คาดว่าจะเป็นหนึ่งในหน่วยเรือรบสำหรับกองเรือของกองทัพเรือจีนซึ่งอยู่ในกลุ่มกลางระหว่างเรือซานตงและเรือฟู่เจี้ยนตัวของเรือไท055ของจีนตอบโต้ต่อเรือไทคอนเดโรกาของอเมริกาเป็นเรือขับไล่ลอยน้ำและหัวหน้าการบังคับและควบคุมเรือบรรทุกอาวุธและทำหน้าที่เป็นเรือที่มีคุณค่าสูงสุดของกองเรือแม้จะมีขนาดแต่ไท055ใช้เหล็กจำนวนมากในการผลิตมันมีความแข็งแรงและทนทานต่อสายฝน a n d r ์ร r a d a r s i าสิเ a r e จอร e a r e เ e ลต e r อร i e c h i ์ไชน The X House are also specially designed to reduce the chips i n f r a signature and the internal layout includes extensive electromagnetic shielding, l i k e l y to counter electronic warfare and m a i n t a i n s u r v i v a b i l i t y in a modern battlefield environment. Let's pit it against the w e s t How does the t h a i 055 compare to the U.S. Navy a Bergfly III or Japan's Maya class destroyer? In s i g h The 0.55 is larger than b o a r in missile cell it matches or exceed most allied destroyer in radar capability s t i l l under analysis but suspect e d to be competitive with Eegis system however the U.S. Navy maintain a technology edge in certain areas especially in network warfare data fusion and combat p r o f e n system the a e g i s combat system has been r e f a o r d e c a d e d China is catching up fast, but the t h a i 055 is still unproven in combat. The bigger question: Why is China building this simple t o w e r projection? As Beijing asserts c l a i m in the South China Sea and e control of vital maritime trade routes, chip like the t h a i 055 is essential to for enforcing its will. This chip is designed not just to defend, but to dominate. Whether in the Taiwan Strait, the Indian Ocean. พอเฟอร e ต์อิ t ทรูเดอะ i ปซิฟิกเดอะไทศู i ย์ a ้ t h e era of Chinese n ะเออร e า e อฟไช o ี o n าวอลพ e ว t วอร์ h e ส i t ่ลองเกอ i ์ไ now no ship is invincible The t ไท i 055 has some unknown and potential weaknesses first no real combat history its system look good on paper but how will they perform in a full scale engagement second crew training western navy have decades of blue water experience The plan is still gaining that third logistical footprint, China's global basing and resupply capability lag far behind the U.S. Navy global p r e s e n t So, w h a t s our final verdict here on Bangkok BattleTech. The t h a i 055 is a formidable modern warship with cutting-edge s y s t e m massive missile capacity, and strategic intent behind every i n c of its design. It marks a major leap forward in Chinese naval capability. บัดอิทส์มอร์แดนเอเวอเรชั่นอิทส์เอซิมโบลออฟจีน่าส์ริซิงแอบบิชันอิทเบรกเน็กนาวเวลโมดิเนชันแอนด์อิทชารเลนทูเดอะเคเรนต์มาริไทม์ออเดอร์วิเทอร์ยูซีเดอะไทศูนย์ห้าห้าเอสเอเทรดออฟเอเมอร์เวลวันทิ้งส์ฟอร์ชัวร์เดอะเวิลด์อิสเวย์ชิงแทนก์ฟอร์เวย์ชิงแบงคอกแบตเทิร์นเทคอิฟยูเอนจอยดิสเบรกดาวออฟเดอะไทศูนย์ห้าห้าเดสตรอยเลอร์คลิกที่ไลบัตต้อนแอนด์ซับสคริปต์ฟอร์มอดีฟดิฟอินทูเดอะเวิลด์ หลบยูทัวร์ในเดอะคอมเมนต์อีส์เดอะศูนย์ห้าห้าเอเกมแชมเปี้ยนเจอร์ออร์จัตไฮ์อันทิลเน็กไทม์กิฟต์ยูเซนเซอร์ชาร์ปยูทอร์ปิโดอาร์เมดแอนด์ยูมายแทคติคอล